ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Cookie Run กันทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เราก็อยู่กับเกม Cookie Run กันนะฮะ ก็ เดี๋ยวนี้มันมีกิจกรรมมาใหม่ครับกิจกรรมเกี่ยวกับสงกรานต์ก็คือกิจกรรมนี้นะครับ ก็คือการเก็บหยดน้ำนั่นเองครับก็50หยดต่อ item 1ชิ้นตอนนี้ผมก็เก็บครบแล้ว12ชิ้นนั่นเอง ผมก็ <laughs> โอเควันนี้เราจะมาดู combo ที่เอาไว้ auto เก็บนะฮะตอนนี้ก็ 1 ทุ่มครึ่งพอดีก็1 ทุ่มก็รีสถิติไปแล้วนะฮะไม่ต้องสงสัยว่าทำไมสถิติศูนย์ <laughs> ก็ <coughs> combo ที่ใช้ก็จะเป็น combo นี้นะครับ ก็จะเป็น คุกกี้ ไออะไรวะโตขึ้นฮะกับช็อกโกดอบ ใช่เปล่าไม่รู้ครับส่วนสมบัติก็จะเป็น <laughs> สมบัติที่ติดวิงสักชิ้นเลยนะสมบัติคนจน <laughs> ก็จะเป็น ที่จริงขนนกเนี่ยไม่ต้องจำเป็นจะต้องตีบวกไอเป็นอันนี้นะฮะแต่สองอันนี้ต้องใช้ฮะ ก็จะเป็นโดนัท ที่เอาไว้ช่วยฟื้นชีวิตกับตกหลุมเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่ง4 ครั้งครับกับ ไอ้นี่ตัวนี้แม่เหล็กที่เอาไว้ดึงขึ้นจากหลุมนะครับ ช่วยดึงขึ้นจากหลุม1 ครั้งโอเคแล้วก็ ซึ่งคอมโบนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็น จะได้หยดน้ำประมาณตาละ6 ถึง 5นะฮะหรือว่า8เลยทีเดียวสูงสุดนะฮะเราก็จะไม่ใช้อะไรสักอย่างสำหรับคนที่ต้องการเก็บ EXP นะผม ซื้อนี้ก็ได้นะครับแต่ผม เต็มละไม่เอา ก็จะลองไปลองกันเลย ผมก็จะมาโชว์ให้ดูนะฮะว่ามันเก็บง่ายอย่างไงนั่นเองนะครับ อ้าว ช้าเลย ก็อย่างนี้ฮะเกม Cookie Run เครื่องผมก็จะช้าปกตินะฮะ combo นี้เป็น combo ที่เอาไว้สำหรับคนว่าขี้เกียจเล่นจริงๆนะฮะส่วนคนที่อยากเล่นเยอะ <laughs> ก็ ส่วนคนที่ขยันเล่นก็ ขยันเล่นดีกว่ามันเก็บได้ประมาณ10กว่าชิ้นกว่าๆนี่แหละ ดูครับชิ้นแรกโอ้โหภาพอย่างน่าเสียดายครับ <laughs> มันเป็นปกติอยู่แล้วนะฮะว่าเพราะว่ามัน ยังไงดีเนาะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะ มันแม่เหล็กมันสัตว์เลี้ยงมันใช้แม่เหล็กพอดีแล้วหยดน้ำมันมาซึ่งมันจะไม่เก็บนะฮะ มันก็จะไปอยู่ตรงแม่เหล็กแทน อย่างนี้นี่เอง ได้กล่องกันเพลินเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โหได้อันดับหนึ่งเลยทีเดียวครับโอ้โห โอเคได้หยดน้ำหนึ่งอันแล้วนะฮะปกติจะต้องได้2เลยนะฮะก็ พลาดไป1หยดเมื่อกี้นะฮะเพราะด่านเมื่อกี้บังเอิญมีแม่เหล็กมานะปกติมันจะไม่มีง่ายๆนะครับ โอ้ คือผมจะลอง test 2รอบนะครับให้ลอง test 2รอบว่า มันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่และเก็บได้ตาละเท่าไหร่บ้างนะครับก็ ส่วนเงินนี่ปกติจะอยู่ที่ 3,000 กว่าๆนะครับหรือไม่ก็ 2,500 ขึ้นนะฮะ ก็ประมาณนั้นแหละครับ <laughs> ส่วนคะแนนก็อยู่ประมาณ14ล้านนะฮะ เท่าที่ผมดูหลายๆตา โดยพวกที่แบบ มันจะมีภารกิจประจำด่านเอาไว้เก็บคะแนนถึงหมื่นล้านก็ลองใช้คอมโบนี้ก็ได้ครับ สำหรับคนที่ พอหมดเวอร์ชันนี้แล้วเนี่ยสามารถใช้คอมโบได้โดยการเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงคุกกี้ไอ สัตว์เลี้ยงช็อกโกดอปเป็นตาชั่งเหรียญนะก็จะเป็นการเก็บตังค์ซึ่งเก็บตังค์ตาละ ประมาณ 8,000 ได้นะฮะ ก็ใช้สมบัติชิปเซตนี้เหมือนกัน ส่วนเรื่อง EXP ที่เก็บได้ ต่อ1ครั้งนะฮะการเล่นต่อ autorun 1ครั้งก็ประมาณ 3,500 ถึง 5,000 up นะฮะ ก็ สำหรับคนที่ขี้เกียจเวลก็ลองใช้ combo นี้ได้นะฮะก็ ประมาณเวล 50 กว่าๆนี่น่าจะ เวล50นี่น่าจะขึ้นทีละหลายเปอร์เซ็นต์เลยมั้ง แต่ถ้าเวล60กว่าๆนี่ประมาณ3รอบขึ้น 1% เนี่ย <laughs> โดยรวมนะฮะ ก็อันนี้ดูกันว่าเห็นไหมว่ามาไกลกันมากเลยฮะอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ของสัตว์เลี้ยงใหม่นะฮะตัวใหม่ ซอน <laughs> โดเรมีซอนฟาทีนะอะไรไม่รู้ ก็เก็บได้4หยดแล้วนะฮะก็ โอเครอบแรกนะครับใช้ประมาณเวลาประมาณ 3-4 นาทีนะโดยประมาณซึ่งผมไม่ได้จับเวลาไว้ ก็ได้4หยด <laughs> หรือเปล่าเมื่อกี้มองไม่เห็นก็นี่ได้กล่อง อะไรอ่ะอ๋อ โอเคนะฮะ โอเคเราจะมาลองรอบที่2กันโอเครอบแรกเราก็ได้15ล้านนะคะแนนเดี๋ยวผมคาดคะเนผิดแล้วเนี่ย โอเคนะฮะ ผมจะลองใช้ XP คูณ2ให้ดูนะครับสำหรับคนที่ จะเล่นเก็บ XP ไปด้วยนะฮะมันจะได้เท่าไหร่ เฮ้ยโอ้โห เอาอีกแล้วครับ <laughs> พลาดอีกแล้วครับ ชิ้นนี้อีกแล้ว อะไรวะ เซ็งเบยนะฮะ จริงๆแล้วผมเห็นมีคนหลายคนเขาแนะนำกันหลายอย่างหลายๆอย่างเลยก็ลองดูนะฮะมันมีหลากหลายคอมโบให้ autorun เล่นครับ ไม่ว่าจะใช้ ความเร็วพื้นฐานเพิ่มขึ้นนะฮะ หรือไม่ก็ อะไรไม่รู้ละฮะ แต่ผมใช้คอมโบนี้มาหลายๆเนิ่นแล้วนะฮะ ที่จริงมันมีใช้ได้อีกตัวนะ คือตัวพินอค คิโอนะฮะ ใช่หรือเปล่า <laughs> ไม่ได้ชื่อพินอคคิโอแต่ผมชอบเรียกอย่างนั้น ก็คือตัวอัศวินผู้หญิง ก็สามารถใช้เซตไอเทมนี้มาได้เหมือนกัน ก็ได้ไปไกลได้เหมือนกันนะฮะ แต่ที่จริงมันแต่คนมัน autorun แตกต่างกันนะฮะ เพราะบางคนอาจจะมีไอเทมหรือ ตัวช่วยเนี่ย อย่างเช่นไอเนี่ย โดเรมีซอนฟาเนี่ยมันบางคนเขาก็ไม่มี ก็ทำให้มัน autorun แตกต่างกันนั่นเองนะฮะ เห็นไหมครับ มันมาไกลพอสมควรเลยครับ โอเคก็จบไปกับ2รอบนะฮะ โอเคได้ XP ประมาณ 4,200 กับ หยดน้ำประมาณ 4 หยดนะฮะ ถ้าเป็นปกติผมจะได้ประมาณ 5 หยดนะฮะ หรือไม่ก็ดวงดีหน่อยก็ 6 หยดกว่าๆนั่นเองนะครับ ก็ขอจบการรีวิว อันใหม่ไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับ <laughs> กูจะอวดทำไมเนี่ย ก็สำหรับคุกกี้ตัวใหม่ผมจะมาทีหลังแล้วกัน โอเค บ๊ายบาย